สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่วันเด็กนะครับแหมเพลงขึ้นต้นเป็นเพลงไอ้มดแดงเลยนะครับนึกถึงแล้วย้อนหลังไปเมื่อหลายสิบปีก่อนพบกับบอกข่าวเล่าแจ้งสุดสัปดาห์ครับครั้งที่ 88 นะครับประจำวันเสาร์ที่ 8 มกราคมเสาร์ที่ 2 เดือนมกราคมก็คือวันเด็กนะครับออกอากาศทางช่อง 11 อุบลราชธานีทีวีผ่านดาวเทียมรวมทั้ง PRD News TV ของกาญจนบุรีโสพลเคเบิลทีวีสุรินทร์ทีวีเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ของทางช่อง 11 แนะนำติชมรายการส่งอีเมลมาที่ isannews11@gmail.com ติดตามข่าวอีสานตอนล่าง 9 จังหวัด ผ่านทาง twitter.com/isannews11 นะครับแนะนำติชมรายการโทรมาที่ 0873786955 หรือ 045281393 ครับวันนี้วันเด็กครับมีหลายเรื่องที่น่าสนใจโดยเด็กๆจะมาแสดงออกกันนะครับจะมีผู้ที่น้องๆนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งในการเดี่ยวโหวตจะมาคุยให้ฟังพร้อมทั้งคุณครูอาจารย์นะครับและตอนนี้ก็จะมีน้องๆนะครับจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารมาอ่านข่าวนะครับในห้องส่งด้วยนะครับหลังจากนั้นน้องๆมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับได้ประกวดหนังสั้นชนะเลิศนะครับ ของทางด้าน พลังงานภาค 7 หนังสั้นดังกล่าวจะเป็นอย่างไรเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันวันนี้อาจจะต้องบีบเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากจบรายการแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้คึกคักเป็นพิเศษครับที่ช่อง 11 คนเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับทุกคนชาวช่อง 11 เนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการรับน้องๆที่จะมาเที่ยวในงานวันเด็กนะเพราะฉะนั้นใครคุณผู้ชมที่ไหนที่อยู่ที่อุบลจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาที่ช่อง 11 ต่อจากนี้ไปจะมีการถ่ายทอดสดกันไปจนถึงเที่ยงเลยนะครับเพราะฉะนั้นรายการเราอาจจะต้องบีบเวลาออกก่อนสักประมาณ 10 นาทีครับเพื่อเตรียมพร้อมในการที่จะออกถ่ายทอดด้านนอกของช่อง 11 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 เรานะครับตอนนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่ชนะนะฮะในเรื่องของการเดี่ยวโหวตอันดับหนึ่งนะครับโดยมีผู้ที่มาร่วมรายการกับเราอาจารย์เพ็ญศรีบุญทริกอาจารย์ประจำชั้นประถม 5 นะครับประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่าบ่ออาจารย์เพชรมณีลุนระพัฒน์นะครับอาจารย์ผู้ฝึกสอนโรงเรียนบ้านท่าบ่อเด็กหญิงทัปนีใจใหญ่นักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนบ้านท่าบ่อนายธินกรธรรมชอบนักเรียนชั้นม .3 นะครับนายสุภชีพโอสถศรีนักเรียนชั้นม .3 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อาจารย์ครับเป็นมายังไงครับตัวเดี่ยวโหวตนี่ถึงได้ไปชนะเลิศมาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
โรงเรียนได้รับ งบประมาณจากรัฐบาลเนี่ยให้มา ทำเกี่ยวกับงานวิจัยซึ่งเป็นงาน
ฮะ
เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้าน
อ๋อวิจัยเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ฮะเพื่ออะไรครับ
ทีนี้ ได้นำภูมิปัญญาเข้ามา
อืม
ในสถานศึกษานะคะ
ครับผม
ก็คืออาจารย์ธีระค่ะ ได้มาฝึกสอนให้
อืม ฮะ
ก็ ทางโรงเรียนได้ตั้งเป็นวงขึ้นมา
ครับ
ของวงโปงลางเนี่ยค่ะ
ฮะ
ทีนี้ส่วนน้องเจี๊ยบคนนี้เนี่ยเขาอยู่ป.6 ส่วนพี่มัธยมเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่เล่
ครับ อืม
นเข้าวงโปงลางทีนี้เจี๊ยบเนี่ยเขาจะมารอป้าตอนเลิกโรงเรียนนะคะ
ฮะ ครับ
ป้าเขาก็คืออาจารย์เพชรมณีเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับครับนี่เป็นหลานนะฮะอาจารย์นะ
ค่ะทีนี้ ด้วยความที่มารอทุกวันแล้วก็ทางฝ่ายพวกพี่เขาก็จะซ้อมกันทุกวัน
ครับ
ก็เกิดความชอบขึ้นมาค่ะ
อ่า
ชอบก็เลยไปฝึกแอบฝึก โดยพวกพี่ๆที่เขาเล่นอยู่ก่อนแล้วนะคะ
โอ้ครูพักรักจำเลย
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นพรสวรรค์เลย
<laughs> ค่ะเขาชอบแล้วก็จะ ดนตรีชิ้นแรกที่เขาเล่นเนี่ยจะเป็นพิณค่ะ
อ่าโอ้เล่นพิณด้วยนะฮะ
จะซ้อมพิณ ซ้อมพิณแล้วทีนี้ก็จะมาเป็นโหวตแคนก็จะได้ด้วยใช่ไหม
อืม ครับ เป็นโหวต อ่า
แคนก็นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แล้วโปงลางก็ได้
วงลานก็ได้โอ้มีความสามารถหลายอย่างทีเดียว
ค่ะ
สนับสนุนหลานเต็มที่นะฮะ
ก็เต็มที่ค่ะ
เห็นแววเขายังไงฮะเขามาเป่าที่บ้านหรือว่ายังไงฮะเห็นไปแอบหลบอยู่ที่มุมบ้านหรือยังไงฮะ
ก็ คือ อยู่ที่บ้านก็จะมีเครื่องดนตรี
ครับ
จะมีแคนเพราะคุณตาเขาก็เป่าแคนเขาก็จะไปหาตาแล้วก็ ไปได้ยินตาเป่าก็ไปลองเป่าทำอะไรไปอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ได้เห็นแววว่าเอ๊ะทำไมมาสนใจอย่างนี้นะฮะก็เลยมีการสนับสนุนกันแล้วยังไงได้ไปเดี่ยวโหวตได้ชนะเลิศไงฮะ
ทีนี้เขาประกวดคือมันมี งานอะไรนะ
งานมหกรรม
มหกรรม
ครับ
ค่ะมหกรรมวิชาการเนี่ยค่ะ
มหกรรมวิชาการ
ค่ะ
ค่ะ
ของ
แล้วก็
ก็เลยส่งเขาจะไปเองหรือยังไงฮะ
ก็ส่งเขา
ก็ส่งที่
ก็ มัน
เห็นมีแวว
ค่ะ
ฮะเรื่องโหวตเป่าโหวตใช่ไหมฮะไป
<laughs> ค่ะ
ก็เน้นค่ะเน้นเพราะว่าเขาเป่าได้ดีเราก็
เน้น
อ๋อ
เน้นทางด้านนี้แล้วก็ทีนี้
ครับ
คือเราก็แข่งขันในระดับเครือข่ายเขาก็เป็นตัวแทนของเครือข่าย
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ไปแข่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ครับ
พอ
อืม
ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเขาชนะก็เป็นตัวแทนจากจังหวัดอุบลเขตหนึ่ง
อืม ครับ
ไปแข่งที่อุดรที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
โอ้ครับครับ
เอา63จังหวัด
อ๋อ
ปรึกษาเขต
63เขตพูดผิด
63เขตนะฮะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็เลยได้ชนะมา
ค่ะก็ชนะมา
ค่ะ
อืมครับเจี๊ยบชอบเป่าโหวตนะลูกชอบดนตรีชนิดไหนมากที่สุดครับเอาใหม่ขึ้นครับ
โหวตค่ะ
ชอบโหวตทำไมถึงชอบโหวตครับ
เพราะซ้อมทุกวันแล้วก็
เพราะซ้อมทุกวัน
เอาไปซ้อมอยู่บ้านด้วย แล้วก็ไปแข่งชนะมาก็เลยชอบ
ทำไมถึงชอบเสียงโหวตล่ะครับ
เพราะมันเพราะค่ะ
มันเพราะเหรอฮะ อย่างนั้นเราลองฟังดูไหมครับเพลงแรกนะครับเอาเลยนะครับเพลงแรกเลยครับมาเลยครับนี่ครับเดี่ยวโหวตชนะเลิศในระดับภาคหรือระดับประเทศนะฮะ
ระดับภาคค่ะ
ระดับภาค
ถ้าคิดโดยรวมก็คือมันเป็นกิจกรรมของท้องถิ่นเขาชนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ถือว่าระดับประเทศแล้วค่ะ
ครับ อ๋อ
คือแต่ละภาคก็ชนะที่หนึ่ง
ครับครับอ้าวเพลงแรกที่จะนำเสนอเป็นเพลงอะไรคะ
อ่ะ
เพลงอะไรครับใช่ไหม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 
แม่ห้างกล่อมลูก
แม่ห้างกล่อมลูก
ขอยืนได้ไหม
ยืนได้ไหม
เอายืนเลยฮะเอายืน
ขยับออกให้หน่อย
เอาตรงนี้เลยฮะยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยเอาละครับแม่ห้างกล่อมลูกครับจาก
เอาตรงนี้แหละลูก
นะฮะน้องเจี๊ยบและชาวคณะข้างหลังด้วยป่ะฮะหรือเดี่ยวเลย
เดี๋ยวให้น้องเขาเดี่ยวก่อนแล้วพี่เขาก็จะเสริมขึ้นมาทีหลัง
เดี่ยวเลยนะครับ อ๋ออ้าวเชิญเลยครับ โอ้โห แม่ ยังไม่จบนะฮะ
ต่อไปเต้ยสามจังหวะ
เป็นเพลงที่สอง แม่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับขอบคุณมากน้องเจี๊ยบน้องนั่งได้แล้วนะครับนั่งได้แล้วครับถาม คนเล่นนะฮะดนตรีให้อะไรกับเราบ้างครับ
ให้ความสนุกและความเพลิดเพลิน
ความสนุกความเพลิดเพลิน แล้วน้องล่ะครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เจี๊ยบเหรอลูก ดนตรีให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ความสนุกแล้วก็ได้ฝึกตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ดูท่าทางจะโกอินเตอร์นะฮะแหมหลานจะโกอินเตอร์อาจารย์อะไรมีอะไรฝากท้ายครับเวลาค่อนข้างน้อยครับ
ก็อยากให้เยาวชนทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะการที่เราเล่นดนตรีจะเป็นการฝึกสมาธิฝึกระดับจิตใจให้ คือมีความสุขตลอดเวลานะคะ ก็ฝากแค่นี้นะคะ
อืม ครับอาจารย์มีอะไรฝากไหมครับ
ค่ะ ก็คงจะเหมือนอาจารย์เพชรมณีนะคะ
ครับ
คือเยาวชนนี่ถ้าเขาได้มาสัมผัสในเรื่องของดนตรีนี่
อืม
จะทำให้จิตใจเขานะอ่อนโยนขึ้นเยอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านจากโรงเรียนบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
แล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับนี่ครับเด็กๆเยาวชนของชาตินะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นเด็กๆเหมือนกันครับวันนี้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาอ่านข่าวกันนะครับจะมีนางสาวสุภาวดีตาสว่างนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารนางสาวเพชรรัตน์บัวแก้วนะครับนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารในช่วงของสรุปข่าวอีสานนะครับเชิญไปที่สรุปข่าวอีสานจากน้องเด็กๆโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารครับ